ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาส ได้เปลี่ยนลูกปืนวันเวย์ของ Goblin ตระกูล Thunder นะฮะตระกูล Thunder ทั้งหมดเลยลูกปืนวันเวย์เนี่ยจะอยู่ที่ ที่ พูเล่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นพูเล่ที่รับเป็นสายพานรับแรงมาจากมอเตอร์นะครับ จะมีลูกปืนวันเวย์อันนี้เป็นเป็น Goblin 700 นะครับ มันจะมีลูกปืน มีลูกปืนอยู่ข้างในเนี่ยสองตัว ลูกปืนเขาก็ถูกครับไม่แพงลูกละร้อยแปดสิบบาทไม่ต้องจ่ายเป็นพันเป็นอะไรนะครับ ใช้ลูกปืนสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง
อะไรนะครับ
ทำวิธี เปลี่ยนให้ดู
ความหนาเท่าไหร่
ง่ายๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับขั้นแรกเลยนะครับเราลูกปืน
อ่า
ฝั่งใดฝั่งหนึ่งออก ลูกปืนหัวเนี่ยฮะ ปกติผมจะเอาด้านบนออกมันจะง่ายกว่านะครับ
ลงให้อะไร
อันนี้ผมลองโยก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 ดูนี่ตัวโยกอ่ะถ้ารู้สึกว่ามันฝืดมันออกยากอันนี้จะหลุดแล้วผมเอาอะไรดันก็ออกแล้วครับ อ่ะออกมาแล้ว ดันลูกปืนหัวออกมาลูกหนึ่งนะครับ อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ทีนี้นะครับ อ่าข้างในก็จะมองเห็นลูกปืนวันเวย์ซ้อนกันอยู่สองลูกนะครับลูกปืนวันเวย์สองลูกนี้นะฮะบอกเลยว่าถูกติดไว้ด้วยล็อกไทเขียวตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเอาออกนะครับเวลาเอาออก ใช้ไฟเท่านั้นนะครับอย่าอย่า อย่าตีอย่าตอกอย่าทุบนะครับไฟเป่าแล้วก็ ดันนิดเดียวก็หลุดละอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีเอาออกอ่ะผมใช้อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเพลาของฮอเก่าๆอะไรเงี้ยผมว่าตัดทิ้งไว้ คิดว่าอย่างนี้มันมันได้นะครับ อะไรก็ได้ให้ที่มันใส่ตรงนี้ อ่าไฟนะครับอ่ะโทษ ดับก่อนก็ได้ดับ อ่าเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงนะครับอ่าอย่าตีลูกปืนฝั่งนี้ย้อนลงไปนะครับเพราะว่ามันเป็นบ่าอยู่จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นบ่านะครับ อ่ามีบ่าอยู่คือมันจะเป็นบ่าทั้งสองด้านนะครับเพราะฉะนั้น อ่าต้องตี ตีฝั่งนี้ลงไปเอาลูกปืนออกก่อนเม็ดหนึ่งเอาฝั่งไหนออกก็ตีลงไปเลยนะครับ อ่าวิธีการนะครับผมจะทำง่ายๆอย่างนี้ เป่านะครับ ออกแล้วครับ อ่า ทีนี้เวลามันออกแล้วนะครับ สิ่งที่ผมเตือนให้ดูก็คือ อ่าทิศทางของลูกปืนวันเวย์นะครับผมจะสังเกตจาก สังเกตที่ตัวหนังสือ มองเห็นไหมครับ คือตัวหนังสืออยู่หันไปทิศไหนเราต้องหันหันให้ถูกต้องนะครับ นะคือผมผมจะสังเกตที่ตัวหนังสือเดี๋ยวผมให้ดูลูกปืนวันเวย์ก่อน ลูกปืนวันเวย์นะครับมีอยู่สองฝั่ง อ่ะเนี่ยวางนิ่งๆฝั่งนี้มีตัวหนังสือ ฝั่งนี้ไม่มี นะครับเพราะนั้นเวลาถอดออกมา ก็ไม่ต้องอะไรก็ดูว่า อ่ามันมันหันไปทางไหนแล้วก็ใส่เข้าไปในทางเดิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากให้ระวัง โอเคครับ โอเค ครับอ่ะเนาะมาดูขั้นตอนการประกอบกลับเข้าไปนะครับเมื่อกี้เราเราดูวิธีรื้อละ อันนี้ก็ใช้ลูกปืนวันเวย์สองเม็ดนะครับในในในของ 700นะครับ อ่า วิธีการนะครับ ให้เอากระดาษทรายหยาบๆหน่อยถูนะครับ ถูขอบขอบพวกนี้ ให้สากนิดนึง ถูรอบๆนะครับ ทั้งสองเม็ดนะครับ ตัดก่อน ครับอ่าลูกปืนสองเม็ดเราทำรอยไว้ ระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็แนะนำให้ ม้วนกลมๆนะครับ ลูบๆนิดนึงข้างในเนี่ยก็ลูบ ขี้กาวเดิมออกไป นะครับ เสร็จแล้ว แนะนำนี่เลยนะครับน้ำมันไฟแช็กนะฮะน้ำมันไฟแช็กหรือพวกแอลกอฮอล์อะไรก็ได้นะครับเช็ดนิดนึง เช็ดขอบที่เรา ทำไปเมื่อกี้นะครับเช็ดคราบน้ำมันคราบจระบีออกหน่อยมันก็จะช่วยให้ติดดีขึ้น นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน เช็ดให้สะอาด มีคราบน้ำมันนะครับมันทำให้ พวก ล็อกไทเนี่ยมันมันติดไม่อยู่นะครับ มั่นใจว่าสะอาดพอแล้วนะครับอ่ากลับมาดูลูกปืนเก่าที่ผมเคยพูดว่าทิศทางมันจะต้องได้นะ อันนี้ที่ผมตอกออกไปเมื่อกี้นะครับผมตอกจากมุมนี้ลงไป ครับ ผมก็จะใส่เหมือนเดิม อ่าดึงออกมาปุ๊บอ่าตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะครับอันนี้ตัวหนังสืออยู่ด้านบน อยู่ด้านบนทั้งคู่เพราะนั้นผมก็ใส่เข้าไปอย่างเดิมเลย ตัวหนังสืออยู่ด้านบนปุ๊บ อย่าใส่ผิดนะครับอันนี้ขั้นตอนนี้จะใส่ผิด อ่าล็อกไทเขียว อันนี้ของอ่าของ Goblin เลยนะครับ เสก คาถาลงไปนิดนึง ไม่ได้ทำอะไรหรอก นะครับทาให้ทั่วนะครับ ทา นะครับ อันนี้ง่าย ก็ทาลงไปให้ทั่วนะครับ แล้วก็ ทาที่นี่ นะครับก็พยายามให้มันทั่วแต่อย่าก็อย่าเยอะมากนะครับเยอะมากกลายเป็นเข้าไปติดในส่วนของที่มันเป็น อ่า เป็นลูกปืนเดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาอีกทาเฉพาะผิวงานนะครับ ทาเฉพาะผิวงาน ถ้ามันเยอะเกินก็เช็ดออกไม่เป็นไร นะครับนี่เวลาใส่ใส่ลงไปอย่างเดิมครับไม่มีอะไรให้ยากเลย นะมันจะมันจะค่อนข้างหลวมนะฮะมันจะหลวมเลยแหละ วิธีการวิธีการที่ผมทำนะครับผม จะรู้ได้ไงว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนใส่อันนี้ตามลงไปเลย ถ้ามันเยอะก็เช็ดนะครับ ใส่นี้ตามลงไปเลยครับ ผมแนะนำให้ใส่นี่ตามลงไปเดี๋ยวขอเช็ดก่อน ไม่อยาก อ่าวิธีใส่นี่ครับ ใส่นี่ลงไปแล้วนะครับลูกปืนวันเวย์ใส่ลงไปแล้วใส่นิดปิดหัวปิดท้ายตามเลยแล้วเราจะรู้ระยะของมันเลย เพราะลูกปืนสองเม็ดนี้จะเป็นตัวที่ปิดหัวปิดท้ายไว้นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ อ่าประมาณนี้ครับทีนี้ ทิ้งไว้เลยนะครับอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใส่ ครับทิ้งให้กาวมันแห้งก่อนนะครับสัก สัก สี่ห้า ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยถ้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้เสร็จแล้วรอประกอบนะครับโอเคขอบคุณมากครับ